ก็เป็นสิ่งที่เห็นว่าอุดมการณ์มันไม่ตรงแล้วสำหรับผมนะครับก็คงเป็นเรื่องของอดีตนะครับ
อืม
ผมเข้าไปเนี่ยครั้งแรกเข้าไปด้วยความโชคดีที่เป็นมนุษย์ธรรมดา อยู่ในสายพันธุ์ที่เป็นอดีตข้าราชการตำรวจมีสล็อตครั้งเข้าไปเนี่ยมีตำรวจ5คนเข้าไปมีตั้งแต่ในดาบ
ค่ะ อืม ค่ะ
สารวัตรสารวัตรสารวัตร แล้วก็ผู้การในพลผมบอกอู้ดีจังเลยแล้วก็มีอะไรคนพิการคนขาแขนขาดนักกีฬา
อืม
แล้วก็กรรมกรแม่ค้า
คือเขามีตัวแทนของหลายกลุ่มเข้าไป
คือพูดง่ายๆในหนึ่งสล็อตของอุดมการณ์เนี่ยแรกเนี่ยคือเอาความหลากหลายของคนเนี่ยเข้าไป
อืม
นะครับแล้วก็พยายาม implement ว่าทุกคนเนี่ยเท่ากันมีสิทธิ์
อืม
ผมเชื่อนะเพราะผมเห็นภาพว่าผมสมัครเข้ามาเนี่ยผมมีเงินเดือนแสนนะครับตอนนั้นผมเป็นประธานกรรมการในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
บริษัทหนึ่งไม่เชื่อไปเช็คดูก็ได้เสียภาษีปีละก็300,000 กว่าบาทเพราะต้องเสีย2 เดือนไปรัก ผมยังมาเลยนะครับก็มาด้วยความตั้งใจที่อยากจะมาช่วยบ้านเมืองให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็คิดว่ามันเป็นห่วงเวลาเพราะตอนนั้นก่อนที่ผมหลังเกษียณน่ะผมก็ลงสมัครสวทีแล้วแต่ก็ไม่ผ่านเพราะถูกเขายึดอำนาจไป 16 วันแต่ผมไม่ได้ได้นะครับเพราะผมได้เบอร์2นะครับก็ถามว่า
อืมอืมอืม ค่ะ
267,000 กว่าคะแนนในกรุงเทพเนี่ยก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำงานทางการเมืองก็มาเห็นรอบนี้มันมีโอกาสขึ้นมาจึงเข้ามาพรรคนี้แล้วก็เห็นภาพสวยงามอันนี้เกิดขึ้น แต่เมื่อมีการถูกทุบทิ้งด้วย เรียกรัฐธรรมนูญฉบับนี้จากองค์กรอิสระ
อืม ค่ะ
แล้วก็องค์กรอื่นๆที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทุบแบบไม่ปราณีประสัย2 ครั้ง 3 ครั้งเนี่ยซึ่งผมเห็นว่า มันขัดลูกหูตาผมก็พยายามจะ มีส่วนร่วมและเดินยอมเป็นเบี้ย1 บาทนะครับผมรู้ว่าในการจัดตั้งพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์เดียวกันเนี่ยแต่ทางแมสใหญ่ๆก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีอุดมการณ์ที่ไปด้วยกันและยอมรับความเห็นต่างสิ่งที่ผมเห็นก็คือมีความเห็นต่างเยอะแยะมีความโกรธมีความเกลียวมีความรักมีความเมตตามีความเอ็นดูมีความเห็นต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ในพรรคการเมืองแบบนี้แต่เมื่อโลกมันเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยมันถลายไปเรื่อยวอลลุ่มมันอำนาจมันเข้ามา
อืม ค่ะ
มันฟูอำนาจขึ้นมาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งที่ทำถูกที่สุดคือการไม่มีมุ้งเล็กมุ้งใหญ่ในพรรคนี้
อืม อืม อืม
ผมก็ยืนยันว่าไม่มีฮะแต่มันกลายเป็นขณะนี้มันกลายเป็นมุ้งลวดเหล็กดัด
ค่ะ
ก็หมายความว่ามันจะถูกออกแบบจากเจ้าของบ้านแล้ว
อืม
เจ้าของบ้านตัวจริงเนี่ย คงไม่ต้องบอกว่าเป็นใครแต่ก็ถามว่าก็แรงปรารถนาที่ดีที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงอันนี้ผมเห็นด้วย
ค่ะ
แต่เส้นทางการเดินเนี่ยมันก็คง บิดไปแล้วนะครับก็จะเห็นว่าไอ้ช่องสล็อตของบัญชีรายชื่อที่ผมเสนอตัวเข้าไปในครั้งสุดท้ายเนี่ย
อืม ค่ะ
สิ่งที่ผมเสนอตัวเข้าไปครั้งสุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าผมจะไปทำงานการเมืองทางด้านการตำรวจ
ค่ะ
ผมจะเปลี่ยนองค์กรตำรวจที่ให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนเพราะผมอยากจะให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการ
อืม
รื้อโครงสร้างเนี่ยอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มทำงานคณะทำงานอยู่แล้วของสสในอดีตที่ทำอยู่ผมก็เห็นดีเห็นงามว่าอันนี้มันน่าจะช่วยได้แต่เมื่อไป
อืม
perform ในการแข่งขันการคัดสรรแล้วเนี่ย ไม่ผ่านเขาไม่ได้โกรธ
ระดับรองหัวหน้าพรรคเนี่ยนะ
ก็ไม่ผ่านคือคนที่ผ่านเนี่ยเขาน่าจะเก่งกว่าดีกว่าพูดดีนะเข้าใจปัญหาแล้วด่าเก่งด้วย
อืม
อย่างเงี้ย พรรคชอบคนแบบนี้ผมว่าการ perform แบบนี้มันเป็นการ perform เพื่อดึงเรตติ้งของผู้คนในสังคมดึงดวงใจของคนในสังคมที่เกลียดชังเนี่ย
อืม
เข้ามาเป็น mass เดียวกันได้ผมเข้าใจนะครับผมก็บอกว่าโอเคไม่ผ่านไม่ผ่านแต่ที่ไม่ได้ไปต่อเพราะว่าผมยังมีหมวกอีกใบหนึ่ง
อืม
นะครับที่ต้องทำหน้าที่แต่ผมไม่ได้ร่วมกิจกรรมทั้งที่ผมควรจะได้ร่วมกิจกรรมมีเท่านั้นเองนะครับ
อืม